กว่าจะได้ทรงที่เลือกนานมากค่ะทุกคน พี่ธีมาตัดผมค่ะที่ร้าน ก่อนที่เราจะมาเราก็มีการทำการบ้านเลือกสรรทรงผมว่าจะเอาทรงนู้นเอาทรงนี้ เลือกกันนานพอสมควรค่ะ ด้วยการ search หาข้อมูลว่าพี่ธีเขาต้องการข้างหน้านะคะแสกกลาง แล้วข้างหลังตัดออกให้มันเป็นทรง สรุปก็คือว่าข้างหน้าเนี่ยค่ะไม่ต้องการให้สั้นเลย ห้ามแตะห้ามตัด พี่ธีมีโจทย์อยู่ว่าหนูต้องการทรงแสกกลาง ข้างบนเนี่ยต้องยาว แล้วก็แสกกลาง ห้ามสั้น ส่วนข้างล่างเนี้ยจะถามว่าจะเก็บเป็นทรงไหมได้ไหม ได้ค่ะ พี่ธีบอกอ่ะโอเค มันก็เป็นการบ้านที่เราก็จะต้องไปหาทรงผมมาว่า ถ้าทรงแบบนี้ประมาณเนี้ยได้ไหม จากนั้นภารกิจของเราก็เริ่มขึ้นค่ะทุกคน เราก็พากัน search หาข้อมูล รูปแบบทรงผมเนี่ยนำเสนอไปเป็นร้อยค่ะ กว่าจะได้รูปมา ก็มาได้ตอนรูปท้ายๆอะค่ะ คือก่อนเข้าร้านนะจะบอกว่าเท้าความนิดนึงจอดรถปุ๊บแล้วก่อนเดินเข้าร้านพี่ธีจะมีคำถามอยู่ว่า มามิครับ เล่นเกมได้ไหมครับ ขณะที่ตัดผม คุณแม่ก็บอกว่าได้สิครับเล่นได้เลย แต่ว่าขณะที่เราตัดผมนั้นพี่ธีจะต้องเก็บโทรศัพท์ทันทีที่พี่เขาบอกว่าให้เอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าทำคอตรงหน้าตรงพี่ธีก็ต้องทำตามที่ช่างเขาบอกนะครับพี่ธีก็พยักหน้าครับ แต่พอมานั่งจริงๆพี่ธีก็ไม่เล่นโทรศัพท์เลยค่ะทุกคน แต่ว่าคุณแม่น่าจะเดาออกค่ะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพี่ธีเขากังวลกับเส้นผมของเขาค่ะว่าจะตัดข้างบนออกหรือไม่จะตัดสั้นไหม พี่ธีเขาจะขมวดคิ้วไว้รอว่างานเนี้ยตัดผมเสร็จแล้วจะมีน้ำตากันหรือไม่ <laughs> คุณแม่เดาทางออกเพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์มีเหตุการณ์ตรงที่ว่าผมตัดแบบนี้ต้องเอาข้างหน้าขึ้นนิดนึง ปรากฏว่าตัดมาแล้วมันก็จะเป็น ถ้าคุณแม่เรียกอาจจะแบบเด๋อๆนิดนึงก็บอกมันเอ๋อมีแล้วเขาก็จะน้ำตาคลอร้องไห้เขาก็จะกลัวการตัดผมไปเลยค่ะ เวลาที่ชวนไปตัดผมนะเขาก็จะไม่ไม่ไม่หนูไม่ตัดหนูไม่ตัดนะคะทุกคน เหตุการณ์จากวันนั้นมาตอนนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ทำให้พี่ธีไม่เล่นโทรศัพท์เลยค่ะ ก็จะคอยชำเลืองคอยมองกระจกคอยมองว่าแบบเอ๊ะตัดหรือเปล่าไม่ไม่นะข้างบนไม่นะไม่ตัด คุณแม่ก็คอยบอกคอยกำชับข้างๆนะคะว่าให้จัดแต่งทรงเฉพาะด้านหลังอะค่ะ น้องต้องการแสกกลางเอาละค่ะจากการที่พูดคุยกับช่างช่างก็บอกว่าถ้าทรงที่ถือมาให้ดูอะน้องต้องเลี้ยงข้างบนอีกนะครับ แล้วเวลาตัดแต่งเวลาสไลด์เวลาเสยอะค่ะ มันก็จะได้ทรงตามที่น้องต้องการ สรุปแล้วถูกใจมากค่ะทุกคน ข้างบนไม่มีการตัดเลยค่ะทุกคนก็จะเป็นการจัดทรงแต่งเฉพาะด้านหลังให้กับพี่ธีเขานะคะ ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ Thee Danesan ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ